ทำอะไรคะ ทำอะไรอยู่
เก็บของเก่าค่ะ
เก็บของเก่า เอาไปขายที่ไหนครับ
ขาย
อ๋อได้เอาไปขายยังวันนี้
ไม่ขายมาแล้ว
ไปขายมาแล้วรอบนึง
ค่ะ
อ๋ออันนี้เก็บได้ยัง
เก็บได้ใช่ไหม
ได้อะไรบ้างครับ
ได้ สิ
อ๋อเป็นแบบว่า เป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ออยค่ะ
พี่อะไรนะ
ออย
พี่ออยพี่ออยอายุเท่าไหร่
53
53แล้วเก็บของเก่าขาย เป็นอาชีพเลยเหรอพี่ออย
ก็เพิ่งทำได้2 ปี
อ๋อรายได้ดีไหมพี่ออย
ก็พอได้แค่นั้นแหละพอได้ใช้ได้กิน
ได้อยู่ได้กินแต่พี่ออยเป็นคนที่แบบว่า
จ้า
ไม่ห่วงสวยเลยเหรอไม่แบบไม่รู้สึก
<coughs> ตอนแรกๆก็
รู้สึกไหมว่าอาชีพนี้มันเป็นแบบว่า ถ้าคนมองเข้ามาจะเป็นยังไงหรือแบบเวลาเรา
ใช่รู้สึ
อ่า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 
กค่ะ
อ่า
แต่ไม่สนใจค่ะ
ไม่สนใจขอแค่มีกิน ใช่ไหมพี่ออย
ใช่ค่ะ
ทำมา2 ปีแล้วพี่ออยเป็นคนที่ไหน
ก็
คนอุดรเราอีสานได้ปะ
โอ้ได้แล้ว
เห็นไหมแบบพี่ออยเป็นคนไม่อายทำกินน่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ไปขายได้กี่บาท
ได้200
ได้200
ค่ะ
เชื่อไหมเมื่อ
เข็นไปแล้วพอพี่เจอของพี่ก็เก็บไปด้วย
ครับ
เอาเข็นไปขาย
อืม แล้วตอนนี้มีเงินติดตัวเท่าไหร่ มีจ่ายค่าบ้านค่าอะไรไหม
ไม่มี
เช่าห้องอยู่เหรอครับพี่ออย บ้านอยู่แถวนี้ไหมหรือห้องเช่า
โน่นอยู่แถวนู้น อีกซอยหนึ่งโน่นไกล
เช่าเขาเดือนเท่าไหร่
อ๋ออันนี้พี่เป็นลูกสะใภ้เขา อยู่กับเขาเนี่ย
อยู่กับแฟนเหรอ
ค่ะแต่แฟนก็แบบว่าอะไรช่วยเราก็ไม่ค่อยได้หรอกเขาแบบมีโรคประจำตัวเขา
อ๋อ
เขาต้องกินยาประจำ
แล้วบอกกับ ดิวอยากให้พี่ออยบอกกับทุกคนหน่อยว่าอาชีพที่พี่ออยทำอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ดูมีเกียรติหรอกแต่มันมีกิน
มีกินทุกวันค่ะ <laughs> มีกินทุกวันแล้วก็ไม่อายแต่ตอนแรกๆก็อายนะแต่ไปมาๆก็ไม่อายเลยอ่ะ แล้วแต่ใครจะว่าไงฝนตกก็เจ็บ พี่ไม่อายเลย
วันนี้ขอซื้อขยะได้ไหม
จะซื้อไปทำไมล่ะ
<laughs> ขอซื้อขยะพี่ออยนี่แหละ อันเนี้ยเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขอซื้อถุงนี้แล้วกัน
อ๋อค่ะ
ขอซื้อถุงนี้
ค่ะค่ะ
ในเมื่อพี่ออยเก็บมาแล้วเดี๋ยวดิวเอาขึ้นรถของดิวเนี่ยดิวขอซื้อถุงนี้แล้วกัน
อ๋อ
ให้กำลังใจพี่ออย
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้ขายได้ 200มีเท่าไหร่ให้ใจหมดเหมือนกันเนี่ย
ใช่ อื้อหือชื่อดิวนั่นเหรอ
ให้ 10,000พี่ออย
อะไร โอ้โห ขอบคุณค่ะ
อากาศก็
อ๋อจะมีข้าวสารอยู่ทาง
ได้ยินแต่ชื่อดิวดิวอะ เจอจริงด้วย
อืม
รู้จักดิวเหรอ
รู้สิ
มีข้าวสารอยู่หลังรถไหม
มีค่ะ
เอาข้าวสารด้วยไหม
มี
เอา
กล่องใช่ไหม
อุ้ยพี่ออยเคยเห็นดิวในโซเชียลเหรอ
เคย ดิวก็เป็นคนอะไรนะอีสานใช่ปะ
ครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรนะลืมละ
พี่ออย
รู้สิดิว ดิวยังไปทุ่งนาเลยมอก็ดูอยู่ ไปทุ่งนาไปดูข้าวอะไรตอนนั้นอ่ะช่วงแรกๆอ่ะ
ครับ อ๋อ
โหโชคดีจังเลย
เดี๋ยวไปเอาข้าวสาร
ค่ะ
เอาถุงนี้ ที่ขอ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ10,000
มาไปเอาข้าวสารที่รถ ป้าคุณน้าอย่างเงี้ย เอาข้าวสารไปกินด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยดิว
หนูตรง
พี่ออยน่ารักมาก นี่ทุกคนเป็นพยานนะพี่ดิวซื้อถุงนี้ของพี่ออย
ไม่ว่าจะเจอเลยนะเนี่ย ซื้อตั้ง10,000
นี่มีขนมด้วยอ่ะ ขนมด้วยไปดิวไปส่ง
ขอบคุณค่ะไม่นึกว่าจะเจอเลยนะเนี่ย
พ่อมาม่า
ได้ เป็นกำลังใจนะทุกคนเพราะว่า
โอ้ไม่นึกว่าดิวจะมาที่นี่
อย่างพี่ออยเนี่ยไม่อายทำกินน่ะทุกคนดิวชอบ คนที่ขยัน บางทีเราไม่มีโอกาสที่จะได้เลือกงานดีๆหรอกทุกคนแต่ว่าอย่างน้อยๆเราเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนที่เขายังต่อสู้ชีวิตในโลกใบนี้อยู่นะ
ขอบคุณค่ะ
นี่
โอ้โหได้หลายอย่างเลย
กำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
จงสู้ต่อไปพี่ออยไม่ว่าพี่ออยจะเจอกับเรื่องราวอะไร อย่างน้อยๆวันนี้ได้มีกำลังใจได้ต่อลมหายใจดีๆต่อกันและกัน
ค่ะไม่นึกไม่ฝันเลย
ในฐานะเป็นมนุษย์ด้วยกัน
ค่ะ
อยากบอกอะไรกับน้องดิว
ไม่นึก ไม่ฝันเลยมันจะเจอดิวอ่ะ ดีใจมากขอบคุณมากๆขอให้ร่ำให้รวย
อวยพรให้ดิวหน่อยพี่ออย
ร่ำให้รวยต่อไปเยอะๆ
ครับ
จ้าสุขภาพแข็งแรง
รักนะครับ
จ้าจะติดตามนะ
ติดตามครับพี่ออย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เข้าบ้านนะวันนี้
ใช่เข้าเลย
ไปพักผ่อน
<laughs> ได้พักผ่อนแล้วนะคะ
ฝนก็ตกขอบคุณค่ะไม่นึกว่าจะเจอเลยเนี่ย
ขอบคุณครับ ฝนก็ตกด้วยวันนี้
โอ้โหขนลุกเลย
บ๊ายบายพี่ออย
จ้าบ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลย สู้ๆนะพี่ออย
จ้าจ้า
ถอยอย่าถอยนะ
กลับบ้านละ
ครับ
ขอบคุณค่ะ